สวัสดีครับ ก็ มาสำหรับกิจกรรมใหม่อะไรไม่รู้ ลูกเต๋านะครับ ก็ ในแมปมีทั้งหมด หก ชนิด ได้ตารางรางวัล หีบผู้นู ลูกเต๋าแบบสุ่ม ตารางท้ารบ ท้ารบกองทัพศัตรู ถ้าท้ารบสำเร็จจะได้รับหีบคุณูปการ สอง กล่อง ถ้าล้มเหลวจะได้ หนึ่ง กล่อง อ่านข่าวกรองนะครับ ถ้าอ่านครบรู้สึกจะได้เศษ เอส พี นะ อ่ะก็ อันนี้ ตารางข่าวกรองนะครับ ทำไมอ่ะตอนนี้กดไม่ได้ ก็มีทั้งหมด สิบสี่ ข่าวกรองนะครับ เมื่อเก็บข่าวกรองครบก็จะได้เศษ เอส พี ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองเล่นดู อ่ะ ลองดูเนาะ สาม อืมก็ สอง หนึ่ง อ่ะ นี่ก็ ทารบเนาะ หนึ่งไปนะครับ ตารางบอสเป็นไงเนี่ย เริ่มท้าดวลหรือส่องดี ท้าไปเลยแล้วกัน โอ้โห เป็น เป็น เอ่อ จัด ขุนพลนะครับ อืม ทหารเชียงไหม อ่ะ ไป ตอนนี้เชียงกำลังมา จัดไปครับ เชียง อืม เมื่อกี้หน้าสองก่อนเนาะ ทหารเชียง อ่า ขงเบ้งไป เชียงนะครับ แล้วก็ โจฉองไหม เชียงจ้ะ ตั้งโต๊ะก็เชียงไปครับ มีใครอีก มีใครอีกเป็นเชียง โอ้เชียงสนุกสนุกเลยเนี่ย กวนอูไหม โอ้นี่เชียงแบบฮองกุสงมันก็เชียงมา ฐานช้าง ใครว่าจูฮี ฐานเชียง อ่ะ มา หกตัวละ ขุนพลไหนอีก มันมีเชียง ไหนบ้างนะ เนื้อเรื่องมา อ๋อเลือกได้มากสุดหกนายนะครับ เชียงครับเชียง ได้ว่า แม่ของปวงชนนะครับ หาก่อน นี่ก็เล่นครั้งแรกนะครับ ยัง งงๆอยู่ อ้าวแม่ปวงไปไหนแล้วเนี่ย อ่ะโอเค ตึม ไป เลิกได้หกตัวนะฮะ ลุย เจอใครเนี่ย กวนอูไลมาไลตอบนะครับ ซุนเกียนซุนเซ็ก มันกดเร่งได้เลยเว้ย เฮ้ย อือหือเชียงไปครับ อือหือแรงโคตร เรียบร้อย อืม อืมมันก็ไปต่อนะครับ มันก็ไปต่อ ไปแมปต่อไป เนาะอันนี้มันเป็นหิมะละอ่ะลองสุ่มดู สองศัตรูได้ไหม อืม อันนี้ทับอะไรเนี่ย ก็น่าจะเล่นเพลินๆนะครับ ก็ จัดไปครับ <laughs> เชียง เชียงโอลี่ครับชั่วโมงนี้ ไม่ต้องคิดเยอะ อือหือ อือหือสับมันจริง อ่ะไปจบในหีบคุณโอมาสองอ่ะสุ่มต่อนะครับ อ่าได้ข่าวกรองอีกอันนึง ก็เป็นเนื้อเรื่องสมัย ศึกผาแดงเนาะ อ่ะก็ได้มาอีกสาม สอง ผมเอาตารางรางวัลผมสุ่มหนึ่งแล้วกัน จึง จริงๆน่าเก็บไปเอาข่าวกรองนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ตารางท้ารบเจออีกแล้วท้าไปเลยครับ ไม่ต้อง ห่วงอะไร มันชนะอยู่แล้วเนาะ โอ เคก็ ในหนึ่งอันตารางลูกเต๋า ก็เก็บไว้ก่อน ถ้ามันเกินมันจะถอยกลับไหมเนี่ย ตารางบอส อืม ท้าดวลไปนะครับ นี่ก็ไม่น่าพลาดเนาะ ก็ชนะอยู่แหละ ก็ ไปด่านถัดไป ดูรางวัลดิ อ๋อมีรางวัลตรงนี้นะครับ ตึ้ง มีกี่ด่านเนี่ย รอบที่หนึ่งคืออะไรวะ ต้องชนะมันแต่ละรอบเหรอ อ่ะลองเล่นไปก่อนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันงมๆไป อืม เดี๋ยวแป๊บนะ ออก ค่อนข้างง่ายนะครับ ได้ข่าวกรองอีกแล้ว ใส่ดาบเดี่ยว ตารางลูกเต๋าเก็บไว้ก่อนเนาะหนึ่งสองสาม ถ้าได้สาม ได้หนึ่งฮะ อ่ะ อืมยังไงมันก็สุ่มเข้าบอสเนาะ อันนี้ผมว่าตัว โหเทพอื้อเลย ซันซิลนะครับเรียบร้อยเชียงหมดนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะแพ้เหรอ เฮ้ยดูดูยังไงวะ กดลบดิเฮ้ยแพ้เว้ย เหลือหนึ่งเว้ย เราไม่มีตัวล้างบัฟอะ ทำไมเหลือหนึ่ง อือหือ เฮ้ยทำไมมันไม่ตายวะ อืม ก็มีโอกาสแพ้นะครับ ถ้าแพ้ก็ถอยมาหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นแบบนี้ จะไม่คุ้มแหละ เดี๋ยว เอาไงดี เราลองสุ่มดูสิ มันต้องหนึ่งอ่ะ เห็นไหม มันก็จะออกหนึ่ง คือยังไงถ้าเจอสุดมาเจอบอสนะครับ เหมือน เหมือน เอ ไอ มันก็ล็อกให้ ให้เจอบอสเนาะ ก็เดี๋ยวส่องศัตรู ขงเบ้งล้วน <laughs> ขงเบ้งล้วนนี่ใช้อะไร จริงๆ ไอ้ ไอ้นี่มันก็ยืนได้นะ จูกัดเหลียง แต่เดี๋ยวเอาแบบแก้ทาง ถูก เอาแบบถูกต้องเลยนะ เอาใครออกดีเนี่ย เอาโจชอออกแล้วกัน เอา นี่ นี่เล่นแบบเร็วๆนะครับ เนี่ย อ่า โลซก แต่ถ้ามันไม่ได้ก็เดี๋ยวเอา จูฮีก็เสียดาย เอา เอาบิฮูหยินก็ได้ เอาบิฮูหยิน SP นะครับ ผ่านไหม ลองดู บิฮูหยิน ลองไล่ๆดูนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมนำร่องให้ก่อนแล้วกัน นางรำเชียงเนี่ย คือมันเลือกได้เยอะกว่าเนาะ เอาเทพอะไรอีกดี นางรำ นางรำ อวยพรนะครับ ปึ้งเข้าไป เมื่อกี้ เมื่อกี้มี อ่ะ ใส่มารดาแข็งแกร่งเข้าไป นะครับ เดี๋ยวลองดู เริ่มท้าดวลแล้วกันเนาะ มันใส่ได้หกนายนะครับ อ่ะ ลุย ชนะไหมไปเร็วๆเลยอืม ชนะไหมเนี่ย เอาเวรกรรม เฮ้ย เออ โห เกือบตาย อ่ะ รอด ดีต่างโต๊ะล้างบัฟ ก็ มันก็จะมารับรางวัลตรงนี้นะครับ ปึ้ง ก็ต้องเล่นให้มันครบ หลายๆรอบอะ ก็น่าจะยากอยู่นะครับ เดี๋ยวจบ รีวิวเกม ลูกเต๋าประมาณนี้ นะครับ ก็เล่นเพลินๆสนุกดี อ้าว ได้ข่าวกรองอีกแล้ว ก็อันนี้เก็บก็จะได้ เอส พี เสร็จ เอส พี ไปนะครับ ตึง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  ก็สุดท้ายยังไงก็ได้สู้กับบอสนะครับ ก็เดี๋ยวลองเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่องให้แล้วกัน อืม เก็บไปก่อน เดี๋ยว อ่ะ เริ่มท้าดวลอีกแล้วนะ อันนี้ก็ ไม่น่ามีปัญหาเนาะ อืม อืม ได้ลูกเต๋าวิเศษ ก็ยังไงผมว่ามันก็ออกหนึ่งแหละ เห็นไหม อ่ะ เดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเจอใครนะครับ ตู้ อืม มีเชียงเอาอยู่ไหมเนี่ย มีหองจูเฮียบ อ่ะ ผมว่าเอาอยู่นะ ลองดูแล้วกัน ไม่น่าพลาด แบบเร็วๆเลยแล้วกัน เชียงมันจะแพ้ไฟนรกนะสิ อือหือ แน่นอนจริงๆเชียง ก็จบไปนะครับ ก็วนกลับมาตรงนี้ เดี๋ยวลองนี้สี่ได้ไหมโอ้มัน มันสูงสุดแค่สามนะครับ ปึ๊บ งั้นผมจะเอาข่าวกรองผมก็กดหนึ่ง ตึง ก็ได้ข่าวกรองนะครับ ปึ้ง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  ก็ได้กี่อันแล้ว ขาดอีก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนะครับ ก็จะได้เศษ เอส พี ก็โอเค น่าจะ ประมาณนี้ อันนี้คือสิ่งที่ได้นะครับ อืม ว่า ว่าเข้าไปอันไหนบ้างเนาะ แล้วก็ รางวัลที่ได้รับนะครับ สองร้อย จิต ก็ เล่นไปนะครับ รอบที่หนึ่ง เล่นครบก็ อ๋อ ถ้าซ้ำก็จะได้ ก็เล่นเพลินๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะจบประมาณนี้ รีวิวตำนานลูกเต๋านะครับ ก็จบเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ